มาครับผม ID ของเฮียบูมสโลครับวัยรุ่นเมกา
วินีเยกดัน5แพทนี้เล่นไงดี
แผ่นนี้เล่นไงดีอ่ะก็เล่นแบบเดิมปกติเลยครับแค่เปลี่ยนนักเตะตัวใหญ่มาเป็นตัวเล็ก ก็ ID ของเฮียบูมสโลนะครับวัยรุ่นเมกานะครับเพราะว่าเจ้าของ ID นี้อยู่ที่เมกานะครับผมก็ จัดมา 33,000 FC Point นะครับโดยแพ็คที่เฮียบูมขอให้เปิดให้เน้นแพ็คที่ขายได้เพียงเท่านั้นนะครับผมนะ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงโดยแพ็คที่จะให้ผมเปิดมีแพ็คนี้ด้วย กองยักษ์ใหญ่สโมสรชั้นนำของโลก1แพ็คเอ้ยเหมาวันนี้1อัน 9,000 กว่า point ผมถามแล้วเจ้าของไอดีบอกว่าเอาไหมเอาไม่สนว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มขอแค่ขายได้เอาอย่างเดียวและก็แพ็คนี้ครับแพ็คแฮร์รี่เคน ข้อเสนอสุดพิเศษสโมสรชั้นนำของโลก5ครั้งพร้อมการันตีแล้วก็ใบนี้อีก1ครั้ง มาในหน้าของไฮไลท์ครับ กล่อง Aquavs Inferno B 8 ครั้ง แต่เอาถึงใบการันตีได้ใบการันตีตอนไหนจบพอเท่านั้นนะครับแล้วก็มีใบนี้ครับผม อีก1 350แล้วก็ 1,500 นะครับที่เราจะเปิดในวันนี้นะครับผมนะก็จะมีหลักๆอยู่1 2 3 4 5 6 แพ็คนะครับ6แพ็ค ขายได้เท่านั้นนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ผมด้วยนะครับผมนะก็ มาครับ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาลั่นกันเลยครับคนดู นะครับ มา เอาแพ็คนี้เลยนะ7 ที 7 ทีครับ ลั่นไป กดไปครับ เจ้าของ ID บอกให้เอาเราก็ต้องเอาไว้แหลม ขึ้นอยู่กับเจ้าของ ID รู้มือจัดรู้มือจัดผมบอกเลยโคตรรู้มืออะแพ็คเนี้ย เว้ย อะคุณย่าเหรอ ถ้าตอนนั้นโคตรแพงตอนนี้ทำไมมันโคตรหาวะตอนนี้เราเหลือใบ105กับ109กับ106ถึง109เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนครับใช่ปะวะ หรือว่าเมื่อกี้ผมเปิดมันออกใบไหนวะนั่นน่ะ มันออกใบนี้ปะวะ ลองอีกทีดิ ใช่เลย ไปทีวายยุคเก่าครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เอาแล้ว ไอ้แหลมสับสนแล้ว เมื่อกี้105มันเป็น105ใบนี้106มันเป็น106ใบนี้นี่ แล้วใบนี้ยังไม่ออกเหรอ เพราะถ้าใบนี้ต้อง3ตัว เอา โอ้ไม่เปิดต่อครับพอ เปิดต่อเหรอวะ แต่เจ้าของไอดีบอกให้เอาสุดไงเราก็ต้องเปิดครับโอ้แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ไอเราก็คิดว่าเป็นใบนี้ นี่ไง103ใบเจริญเจริญนะการ์ดใบเนี้ยเอาจริงๆหนักจริงครับ ดีเย่ด็อกบา อีด้า ตัวย่อยแต้มชั้นดีครับ มาที่ใบนี้เลย ใบนี้ผมอยากเห็นวอล์กสักครั้ง ผมอยากเห็นวอล์กสักครั้งผมเปิดมา3ครั้งละ2หรือ3ครั้งนี่แหละ สองแบบ5-5เลยนะ ยังไม่วอล์กสักไอดีเลยครับ ตั้งแต่ผมเปิดมานะครับ จัดไป เฮ้ย ผมไม่อยากเปิดทีละ5เว้ยมันระบุจำนวนไม่ได้ มันบังคับให้เราเปิดทีละ1คู่นี้เกลือเกิน โอ้โห หัวนี้หนักจริงครับผมเปิด โอ้ ไม่เคยวอล์กเลยเว้ย อันนี้ใบที่15ของผมนะ โอ้โห 7% อัปรีจัด ไปครับ มิลินโควิกซาวิก มิลินโควิกซาวิก107ราคามัน600ล้านป่ะ เหมือนจะ600ล้านนะ ใช่ป่ะ ล่าสุดเหลือ300แล้วครับเฮีย600ล้านมาแต่ไหนวะจากแต่ก่อน 1,200นะตัวเนี้ย โอ้ หลงยุคหลงสมัยดิขอโทษครับขอโทษครับ มา เข้าสู่ใบนี้อีกครั้ง 1,500 FC point ครับ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้โห เห็นธงชาติแล้วพอเลยอ่ะ จักมันใครอ่ะ ตาโอเล่ โอ้ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราเหลือใบนี้ ที่เป็นของอินเฟอร์โน กับใบนี้ ขอช่องแชท W มาหน่อย W บูมมาหน่อยเร็ว W บูมมาหน่อยเร็วเราต้องร่ำรวยกัน W บูมมารัวๆครับ สแปมกันมาครับ W บูมมาครับ ไป ยังไม่วอล์กยังไม่วอล์กยังไม่วอล์ก ตอนนี้มาร์ทเคออกแล้วนะครับ ข้าม ข้าม ใบนี้ออกแล้ว ใบที่7ผมพยายามผมไม่อยากให้วอล์กนะ ผมขอให้มันเป็นมาร์เค2ตัว โอเค โอเค มา เราเหลือใบนี้107ถึง109ของ Aquavs Inferno กับ สโมสรชั้นนำของโลกครับ ผมขอลั่นเป็นแพ็คนี้ก่อน W บูมมา เฮียบูมจัดให้ ปากขวาเมื่อวังผล อุ้ย UCL Yes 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 มาดิ โอ้โห มาว่ะ โอ้โห เฮ้ย ใครมินว่าแพ็คแฮร์รี่เคน มันเอาให้นะ โอ้โหราคาถือว่าแพงป่ะเป็นตัวอันดับเท่าไหร่ 2,800 ป่ะครับเมื่อกี้ 2,800 เป็นตัวที่แพงอันดับที่3อันดับ1เมสซี่อันดับ2อันดับ2เอ็มบัปเป้อันดับ3ฮาคิมมี่ครับ โห สวยจัดสวยจัด โอเค เราไปกันต่อครับใบสุดท้าย มา จัดไปครับ เนเธอร์แลนด์ ฟานเพอร์ซี่ แต่อย่างน้อยไม่ตรง rate นะ โอ้โหไอแดงแรงฤทธิ์800 ล้านผมถือว่าอยู่ในจุดที่คุ้มทุน800 ล้านเพราะไอดีผมได้300เองมั้ง นะครับเรียบร้อยแต่ ยังไม่หมดแน่ มันมีใบนี้อีกครับแต่ผมเก็บไว้เซอร์ไพรส์ มาเรามาลั่นครับ ตั้งแต่ 2,500 ที่เติมสะสมมาจนถึงเลือกการันตีเลยครับมา ไปกันต่อครับ ใครวะ แฮมซิกอยู่สโลวา ไอ้ยา ตายดีแหละไม่ได้อย่างงี้บ้างอ่ะ เฮีย กูเวอร์จัด อังกฤษ ได้ลุ้นไหมโอ้โหไม่ได้ลุ้นครับ ไม่ได้ลุ้นครับ มาดูอีเก้ กดไลค์กดใจกันเร็ว กดไลค์กดใจกันเร็วกดไลค์กดใจกันเร็ว คนที่ดูอยู่ในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ใครยังไม่ได้กด sub ดูจนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย 40,900 sub แล้วกดไปให้เป็น 45,000 50,000 sub เร็วนะครับขอบคุณมากครับใครที่กดแล้วขอบคุณจริงๆนะครับไปกันต่อ ไปกันต่อครับ อุ้ยอันนี้ได้ลุ้นป่ะ LB มันต้อง LB เว้ย มันต้อง LB TO และใบนี้108ทุกคนคิดว่าผมจะได้ใครไหนคอมเมนต์บอกกันมา ทุกคนว่าผมจะได้ใครสัปดาห์1หรือสัปดาห์2อย่าลืมครับ W บูมกันมารัวๆคนที่ดูไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้โชว์แบบความลั่นความไหลของแชทเราหน่อยให้แบบคนในแบบ คลิปเวลาดูคลิปเนี่ยดูหน่อยว่าแชทเรามันไหลขนาดไหน W มา ไปกันต่อครับ LB ไม่มีนี่หว่าลืมมาตุยดี มันแพ็คมาตุยดีจริงๆเว้ย ไอ้แพ็คเนี่ยมันมาตุยดีมาบ่อยบ่อย เนเธอร์แลนด์ CB งูน้อยยูไนเต็ด กดไปครับ มีป่ะวะ CAM ไม่มีนี่ใครวะ โอ้โหพารากาการี มาพร้อมกับซากาเลีย และใบนี้ โอกาสคือนี่ครับ33กับ66มา3กับ33กับ 66% คือผมต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าของ ID เนี้ย ของเฮียบูมเนี่ยเขาต้องการแค่แต้มจะเอาไปย่อยเป็นแต้ม นะครับไม่ได้ต้องการตัวขนาดนั้นแต่ถ้าตัวที่อยากได้จริงๆเฮียบูมอยากได้โซคราเตสณปัจจุบัน นะครับเพราะว่านอกนั้นมีหมดแล้ว นะ แต่ขอ109ก็ได้108ก็ถ้า108ก็ขอเป็นโซคราเตสนะครับเฮียเขาจะได้ไม่ต้องเอาไปแลกแต่ถ้า109มาก็สวยๆเลยไป กูมันต้องกดฟ้าดิ บราซิล เอส มาจัด โอ้โห และใบนี้ใบการันตีเนี่ยที่ผมบอกไว้ว่าเจ้าของไอเดียมีครบแล้ว คือ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับยูเซมีแล้ว นะครับคานาวาโล ถามว่ามียัง คานาวาโลก็ ไหนล่ะ มีแล้ว เห็นไหมคือปัจจุบันเนี่ยถ้าขาดจริงๆคือขาดโซคราเตสแต่เจ้าของไอดี จะเอาเงินไปซื้อเอา แล้วก็ ให้ผมเลือกตัวนี้ตอนแรกจะให้ผมเลือกเป็นโซคราเตสนะแต่ก็ เฮียเขาบอกว่า ขอเลือกเป็นตัวเอาไปย่อยเป็นแต้มแล้วกัน นะครับ เขาจะเอาไปย่อยเป็นแต้มเป็นเตโอนะครับผม นะอ่ะกดเลยครับ เนี่ยคือเป็นเจ้าของ2อันแล้วขาดแค่ตัวเนี้ย นะครับ ก็เอาเป็นว่าตามจุดประสงค์ของเจ้าของ ID นะ ต้องการจะเอาไปย่อยเพื่อเป็นเตโอ ก็ขอเอาเป็นแต้ม นะครับเพราะฉะนั้นเราจัดไปเป็น UCBO ครับอีก1ตัว เรียบร้อยครับ ID ของเฮียบูม นะครับต้องบอกว่าเจ้าของ ID แกไม่ได้อยู่ไทยนะครับแกทำงาน แกอยู่เมกานะครับเจ้าของ ID นี้วัยรุ่นเมกานะครับก็ตอนนี้นอนอยู่นะครับก็ตื่นมาก็หวังว่าจะได้เห็นกับโชคที่ดีนะครับก็ได้ขนาดนี้ไม่โชคดีจะว่ายังไงล่ะเนาะนะครับรวมๆที่ได้นะครับฮาคิมี่1ตัวฟานเบอร์ซี่1ตัวมิลินโควิกซาวิกเบอร์ลิงแฮมอะคุณย่า2ตัวนี้300บวกตัวนี้600 600บวกกับ ตัวนี้800เป็น 1,400 1,400บวกกับตรงนี้ไปเป็น 3,200 4,200 ล้านครับ นะครับกับ กี่ point ก็ เปิดมา 33,000 ใช้ไป 25,000 นะครับก็ถือว่าคุ้ม มากๆนะครับผมนะสำหรับ ID นี้ของเฮียบูมสโลนะครับก็สำหรับคนที่ดูช่องแหลมสิงห์ไลฟ์อยู่ที่ดูคลิปอยู่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด sub และยังไม่ได้ไปกด sub ช่องหลักหรือว่าดูคลิปของช่องหลักก็ฝากไปดูด้วยนะครับผมนะแล้วยังไงเราเจอกันอีกในคอนเทนต์แบบนี้ไม่รู้ว่าจะตอนไหนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub ยังไม่ได้กดติดตามไว้กดไปด้วยเวลาผมลั่นแพ็คเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้แหลมสิงห์ไลฟ์กราบลาเพียงเท่านี้ ไปดูคลิปช่อง หลักกันต่อเลยนะ